สวัสดีครับผมเอ้ยอะไร
Constructing.
สวัสดีครับผมอะไร วันนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรีเกมและในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Tempest Rising กันนะครับ และในตอนนี้เนี่ยผมก็มากด rank นะครับด้วยฝ่าย GDF เช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะแบบบางคนบอกว่าเอ้ยพี่เล่นฝั่ง Tempest Dynasty มั่งเล่นฝั่งแดงมั่ง ซึ่งผมบอกเลยครับว่า ตอนนี้เนี่ยฝั่งแดงผมยังเล่นไม่คล่องนะครับ ก็ขอแบบกด GDF ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะ เพราะแบบผมกดแต่ GDF นะ ไม่มีอีกกดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าไปนั่งศึกษามาครับ ขอใช้ให้เป็นหน่อยแล้วกันครับ GDF ใช้คล่องใช้คล่องหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวต้นเกมผมคิดว่า field scout คนแรกผมส่งไปตรงนี้แล้วกันเนาะ ผมว่าผมเล่นเป็นแนวระนาบอย่างนี้ดีกว่าครับผม ไปยึดตรงนี้อาจจะเสี่ยงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับ ตอนนี้ GDF นี่คือโดน nerf นะ เป็นการ nerf ที่ผมว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมกดปุ่มอะไรเนี่ยขอโทษทีครับที่ผมกดปุ่มโดน Windows นะ เรียกว่าหน้าหงอยเลย เดี๋ยวผมมาส่งคนนี้ไปตรงนี้คนหนึ่งแล้วกัน ไปครับผม อ่ะตะกี้ผมพูดถึง GDF โดน nerf เนาะ คือฝ่าย GF ครับ ฝ่าย GDF ครับ ตอนนี้เนี่ย มันทำให้ไอตัวฐานแม่ครับ แล้วก็ฐานเรดาร์นะ ได้ค่า Intel ช้าลงนะครับ จากปกติเนี่ยมันจะเป็น 7 วิได้ 1 Intel เนาะ ตอนนี้กลายเป็นทุก 10 วิครับได้ 1 Intel นะ มันเลยทำให้แบบฝ่าย GDF ตอนนี้ครับ ขึ้น tech ปุ๊บ มันจะไม่มีค่า Intel พอที่จะไปแบบซื้อตัวเก่งๆ มาใช้พวก Com Officer อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างครับ พวกเรดาร์พวก Data Core นี่ครับ มันใช้ค่า Intel ในการสร้างด้วยนะครับ มันเลยทำให้ฝ่าย GDF ครับ ที่เป็นสายแบบรัดขึ้น tech เร็วเนี่ย มันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ ก็เรียกได้ว่า GDF นี่คือแบบโดนยับเหมือนกันนะครับ แล้วก็unit ยอดฮิตอย่างเจ้าตัว Drone Operator เนี่ยครับ กับเจ้าตัว Com Officer ก็โดน nerf เหมือนกันนะครับ โอ้โห โดน nerf ทุกระเบียบเลย GDF เนี่ย หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะผม โอเค ผมก็ต้องแบบใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมหน่อยเกมนี้ ที่จริงผมควรส่ง unit อีกหนึ่งตัวเนาะไปดูบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ เสือไรได้มากโอเคสามโลงไปเลย ต้นเกมนะครับสามโลงแล้วก็ตรงนี้อีกสองคัน แล้วก็เป็นตัวรถ sentry นะครับ ผมเดินไปดูไปตรงข้ามมัน
Unit is under attack.
โอเค
Building captured.
เฮ้ย เหมือนเราโดนยิงเลย โอเค rank ผมน่าจะอยู่ถึงในระดับที่แบบคนเล่นเป็นกันแล้วนะครับ
Building captured.
ไม่งั้นนี่คือผมไม่น่าโดนแบบโดนจี้นะ <laughs> โดนแบบคนวิ่งมายิง คนวิ่งมาจี้นะครับปึ๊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 บขออนุญาต ตั้งฐานตรงนี้ก่อนนะครับ ต้นเกมผมขอปั่นไอ้พวกอันนี้ก่อนนะ ไอ้พวกเขาเรียกว่าไงอ่ะ พวกฐานลงฐานแร่ก่อนนะครับ ตรงนี้เดินมาดูหน่อยฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็นอะไร แต่ถึงแม้ว่าเราขึ้น tech มาเนาะขึ้นเรดาร์มาเราอาจจะสร้างแบบพวกอัปเกรด comm officer เอาตัว comm officer มาใช้ไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเครื่องบินก็ไม่น่ามีปัญหาเหมือนเดิมนะ
Unit ready.
ผู้ฝ่ายตรงข้ามลงรถ2เลยเหรอ
Training.
อู้ อันตรายแฮะ
Unit is under attack.
เดี๋ยวผมว่าจะเล่นเครื่องบินดีไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นตรงฐานนี้ผมต้องออกเป็นเลเซอร์นะครับ1อันนะ เอาไว้กันบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมว่า สร้างฐานไฟอันนึง แล้วก็สร้างฐานเครื่องบินดีกว่าครับ มาใช้
Unit ready.
เช็คได้มาที่จริงผมควรสร้างฐานคนก่อนนะ แบบ safe เนาะ
Construction complete.
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามแบบ เขาเล่นน่าจะเป็น spam unit เอามาต่อยเราเร็วครับผม เดี๋ยวผมจะส่ง unit ตรงนี้ไปแถวนี้เนาะ
Training.
โอเค แล้วก็ตรงนี้สร้างฐาน อันนี้เสร็จเครื่องบินเสร็จเราก็ขึ้นไปหาแร่ต่อครับ
Unit ready.
จะได้ฟาร์มเร็วๆ แป๊บนึงนะ
Unit is under it. Cancelled.
อู้ โอเค ผมต้องเอา unit กลับมากันบ้านก่อนครับ
Ready.
เหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามนี่คือเขาจะเล่นมาชกเราด้านล่างนะ
On cancelled.
เล่นอย่างนี้ไม่ได้ละ sentry แล้ว sentinel เราพังไปแล้วครับผม
Researching.
Insert Special Port
Training.
ตอนนี้สถานะแร่เราค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
Unit ready.
โอเค เรารอ Special Port ขึ้นเสร็จครับ เดี๋ยวเราส่งเครื่องบินนี้ไปป่วนฝ่ายตรงข้ามกัน แล้วก็ port ครับ
Constructing.
สถานี เครื่องบินลงจอด จากนั้นผมก็จะสร้างเป็นฐานคนเพิ่มเนาะ ฐานคนแล้วก็ฐานรถถังนะครับ ผมว่าผมอาจจะ cancel ฐานแรกตรงนี้สักฐานก่อนนะ เพราะตอนนี้เงินเราเริ่ม
Researching.
เหลือๆแล้วครับ ขาดอย่างเดียวคือขาดพวกฐานสร้างทหารนะ
Training. On cancelled.
เฮ้ย
Our base is under attack. Unit ready.
เอ้เรานึกว่าฝ่ายตรงข้ามมันจะวิ่งมาด้านบน
Unit ready. Unit is under attack. Our base is under attack.
โอเค
Unit ready. Our base is under attack.
Com officer แล้วก็ฐานไฟเพิ่มครับผม จากนั้นเดี๋ยวผมจะส่งไอ้ตัวนี้ไปบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมจะ เล่นเป็นอันนี้นะ
Unit ready.
อุ๊ย
On hold. Cancelled.
Training.
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันโดน nerf ใช้ค่า Intel ด้วยเหรอ แต่ก่อนมันไม่มี Intel นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องใช้ค่า Intel ด้วย
Unit ready. Training on cancelled. Unit ready.
I'll check it out. เราลองวิ่งไปดูเลยครับ
Constructing.
ดูนะว่าฝ่ายตรงข้ามขึ้นเทคแถวนี้หรือยัง
Unit ready.
โดนล้อมเฉย
Unit is under attack. Training.
ก็ผมต้องสร้างฐานรถถังตรงนี้เพิ่ม
Unit ready.
Solid copy.
Attack.
Where's the fire?
Unit ready.
Carrying the signal.
Training.
Do you copy?
Loud and clear, Commander. Not a problem.
Unit ready.
จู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 
Carrying the signal. Got your comms here.
Unit ready. Training.
อ่าฮะ บีครับ กลับบ้านก่อน
Unit ready.
I'm here. Of course.
ครับ
Researching.
อ๋อโอ้โห ตังผมเริ่มไม่ค่อยมีฮะ
Constructing. Training. Unit lost.
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ทำไมมันบินกลับทางนี้เนี่ย
Yeah?
Insufficient funds.
I've got one.
Insufficient funds.
Too easy. You got it.
Unit ready.
โอเค ผมต้องกินกองนี้ครับผม
Oh, yeah. Here's the big gun. Got your comms here. Blasting.
Insufficient funds.
Yeah?
Specialist under attack.
ยูนิตผมไปไหนเนี่ย
Shall I?
Unit lost.
Where's the fire?
Insufficient funds.
Not a problem.
Not a problem.
Don't worry.
Training. Unit lost.
โอเค เริ่มเจอเกมตึงมือ
Unit ready.
Got your comms here.
Insufficient funds.
ตอนนี้คือกี้เราโดนขัดแร่ตรงนี้ไปอ่ะผมว่ามันทำให้สถานการณ์นี่คือยุ่งยากพอสมควรเลยครับ
Cancelled.
อาจจะต้อง โอ้โหไม่น่าสร้างโรงรถอันที่3เลย เราบริหารแร่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกมนี้
Unit ready. Training.
อุ้ย เดี๋ยว
Unit
มันหยุดการขายยังไงโอเคผมกำลังคิดอยู่ว่ามันหยุดการขายยังไง
Unit ready. Training.
I'm here.
Ready for combat.
Unit ready. Unit ready.
You got it. Solid copy.
Unit is under attack.
Shall I patch you through? I like this one.
Unit ready.
ดีไม่ดีผมว่าผมต้องอันนี้
Unit ready.
โอเค
Yeah.
ผมต้องเริ่มขยับแล้วครับ
Loud and clear.
ไม่งั้นนี่คือผม น่าจะไม่มีพื้นที่เล่นนะ
Unit ready.
สั่งกดกลับยังเพื่อน
Comms officer.
โอเค ฝ่ายตรงข้ามโดนแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ
Discharging laser.
โอเคฝ่ายตรงข้ามถ้าเขาไดเข้ามาแปลว่าเขายิงไม่ได้นะครับ
I've got my duty.
คือตอนแรกอะผมก็คิดว่าไอการไดการวิ่งเข้าไปเนี่ยมันดีนะแต่พอคิดไปคิดมาคือแบบไดเนี่ยเราต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่าทหารเราแบบ มันเยอะกว่าจริงๆอะ เพราะว่าการไดเข้ามามันหมายความว่าไอ้รถถังเรามันจะยิงไม่ได้นะครับรถถังเกมนี้มันไม่เหมือน Red Alert 2นะที่แบบว่า วิ่งไปยิงไปได้ใช่ไหมเกมนี้มันไม่ได้นะครับ
I'm here.
เลเซอร์ Get in position ไปครับ น่าจะ GG อะไรอย่างงี้ GG ครับผม